พ่อแดนแล้วก็แม่แพทตี้จ้า ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะกำลังหลงลูกแฝดแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับน้องลิก้าแล้วก็น้องโรล่าค่ะ เพราะว่าอะไรทุกคน ขนาดเราเป็นคนนอกเรายังแบบหูหลงน้องมากอะน้องคือแบบยังไงแม่จำมามน่ารักตาโตแก้มนี่โอ้โห ดูแก้มแต่ละคน
น่าหยิกมาก
น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่มีน้องทั้งสองคนค่ะ ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ ต้องคอยปรับตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ลูกนอนหรือว่าลูกตื่นค่ะทุกคน แต่ค่ะทุกคนค่ะงานนี้แม่แพตตี้เนี่ยเขาก็ให้เวลาลูกๆมากขึ้นนะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อแดนเนี่ยจะมีแอบกังวลว่าจะทำให้ความรักเนี่ยมันน้อยลงบ้างไหมนะคะ ทุกคน แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่พาลูกแฝดจะออกงานด้วยนะคะ แล้วเด็กๆจะดื้อบ้างไหมหรืออะไรยังไง เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ตื่นเต้นสุดๆอะจริงนอนไม่หลับมาเป็นเดือนแล้ว <laughs> ลุ้นสุดๆ
ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆนอนไม่ค่อยดีตั้งแต่คลอดลูกเลยค่ะ <laughs>
<laughs> จริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เกือบจะที่สุดในชีวิต <laughs>
ใช่
ครับ เพราะว่าในเรื่องของแบบ เวลานอนของลูกด้วยนะครับ
ค่ะ
เวลากินนมของลูก ซึ่งบางจังหวะจะคาบเกี่ยวกัน แต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณทางงานด้วย ที่พยายามจะจัดสรรเวลาให้ลูกได้พักได้อะไรไม่ได้อยู่บนเวทีตลอดคือต่างคนก็ต่างไม่รู้จักเขาเลยเหมือนเราเป็นเพื่อนใหม่
ใช่ๆๆ กันมา
เหมือนเป็นแฟน เหมือนเป็นคู่รักที่ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่านิสัยของน้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกเราคิดว่าเราเดาทางคนนี้ถูกแล้ว
อา
ปรากฏผ่านไปเดือนนึง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นะนิสัยเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเหมือนช่วงนี้ยังเปลี่ยนแบบทุกเดือนเลยค่ะแต่ละเดือนเหมือนมีความแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆให้เราต้องเรียนรู้เขาและเขาเรียนรู้เราเหมือนกันใช่
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เรายังต้องคุยกับน้องแพทตลอดเวลาก็คือแน่นอนในเรื่องของอารมณ์เราที่เราต้องนิ่งที่สุดมีสติที่สุด คุยกันว่ายังไงสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องอยู่บนความเข้าใจเขาว่าเขาใหม่ต่อโลกใบนี้มากๆนะครับ
ใหม่ต่อโลกใบนี้จริงๆอย่างพี่ลิก้าเนี่ยพี่ลิก้าเป็นคนอารมณ์ดีนะคะยิ้มแย้มชอบคุยกับคนเวลาใครมาคุยกับเขาก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กรับแขกประมาณนึงเลยค่ะใช่ ส่วนโลล่าก็เหมือนกันโลล่าก็ยิ้มแต่ว่าอาจจะมีการระวังตัวนิดนึงว่าแบบเอ๊ะคนนี้โอเคไหมสังเกตมองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ปะทะกันอย่างแพทอยู่กับพี่แดนสองคนอ่ะจะเป็นแนวแบบชิลเราจะสบายแต่พอมีลูกอ่ะมันกลายเป็นว่าอ๋อเรามีสิ่งที่ต้องจัดการอ่ะเยอะขึ้นรายละเอียดเยอะขึ้นซึ่งอันนี้ก็ต้องแบบแบ่งหน้าที่กันช่วยกันตรงนั้นนะคะว่าแบบใครทำอันไหนช่วย
ระวังนิดนึง ครับ
support ตัวไหนเพราะว่าพอเรามีสองคนเนี้ยก็ จะวุ่นนิดนึง
แต่ก็เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วอะครับหมายถึงว่า
ใช่ใช่
เราตัดสินใจมาดีแล้วว่าเราอยากจะมีลูก
คิดแล้วว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าการมีลูกเนี่ยจะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
ต้องเจออะไรบ้าง ดีนะเพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาดีเขาเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าแบบทุกทีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในหลายๆเรื่องเลยนะทุกๆเรื่องเลยทั้งแบบความมีระเบียบวินัยการดูแลความสะอาดอะไรคือเขาจัดการได้หมดทุกอย่างจริงๆเหมือนพี่แดนอ่ะพยายามปิดรูรั่วทุกอย่างค่ะที่แบบในสิ่งที่ตัวเองอ่ะไม่โอเค
จัดเตียง
เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าแบบทุกการหันหลังลูกมองเสมอ ลูกจะแบบมองและจำอะไรเงี้ยเราเขาก็คิดว่าเด็กๆอ่ะคือลอกเลียนแบบเก่งเขาก็จะมองเราเนี่ยแหละเป็นต้นแบบ เขาก็เลยพยายามแบบเป็นคนที่ดีที่สุดโชคดีมากว่าไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่ตอนท้องแล้วก็หลังคลอดอาจจะมีแบบ support ที่ดีใช่เพราะว่ามีคน support ที่ดีแบบว่าคุณแม่ก็มาช่วยตอนแบบเพิ่งคลอดใหม่ๆคุณแม่ก็คือมาอยู่ที่บ้านเลย
ไม่
ไม่นะ
รักขึ้นกว่าเดิมเลยไม่ผมมองเขาอะผมขอบคุณเขาตลอดไงเราโชคดีจังเลยเนาะที่ได้เขาเป็นแม่ของลูกเพราะว่าเขาแบบใส่ใจลูกมากๆนะครับแล้วก็ ดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งดูแลตัวผมเองด้วยก็แบบคอยเป็นห่วงเป็นใยผมว่าเขายังน่ารักเสมอสำหรับผมเวลาแบบว่าเห็นเขา กล่อมลูกตอนกลางคืนเราก็จะแบบมองเขาว่าโอ๊ยผู้หญิงคนนี้แบบน่ารักจังเลยถ้าแบบ ไม่รู้จักก็จะจีบอีก
โอ้ย โอ้ย
คุณแม่ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ครับ
เฮ้ย
เขาเคยบอกไว้ว่าถ้ามีลูกแล้วเขาต้องเป็น number one นะ เวลาเจอหน้าผมก็
ทุกวันนี้เจอหน้ากัน เวลาลูกร้องตลกมากลูกร้องพี่แดนบอกว่า ยังเป็น number one อยู่
กลัวเขาจะกลัว
จริงๆเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าณวันนั้นเรา happy ยังไงวันนี้เราก็อยากคงความ mood นั้นอยู่เพราะว่าแพทแค่คิดว่าถ้าเกิดการมีลูกแล้วทำให้สถานะเราเปลี่ยนหรือว่าการคุยกันเราเปลี่ยนไปจากเดิมอะแพทว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่ออนาคต เหมือนกันค่ะก็เป็น
นอยๆอะไรบางอย่างอยู่จะเดินมา
<laughs>